เรื่องย่อละคร ปดิวรัดา ชีวิตของรินระพี เด็กสาวกำพร้าที่มารดานำมาฝากเลี้ยงไว้กับคุณหญิงเพ็ญแข และเจ้าคุณบำรุงประชากิจ มาตั้งแต่ยังแบเบาะ แม้ว่าคุณหญิงจะเอ็นดูความอ่อนน้อมถ่อมตนและกิริยามารยาทน่ารัก สมเป็นกุลสตรี แต่คุณหญิงเองก็ยังมีธิดาอีกสองคน เป็นแก้วตาดวงใจที่เธอรักยิ่งกว่า นั่นก็คือ บาลีและบุรณี บำรุงประชากิจ บาลีพี่สาวคนโตเป็นคนฟุ่มเฟ้อ รักสบาย และไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น ในขณะที่บุรณีน้องสาวมีนิสัยตรงกันข้ามและสงสารลิน คอยให้ความช่วยเหลือดูแลเด็กกำพร้าผู้น่าสงสารร่วมชายคาบ้านของเธออยู่เสมอ บาลีมีโอกาสไปเที่ยวปีนัง และได้พบกับนายพนิช ชวารา นักธุรกิจชาวปักษ์ใต้ที่เข้ามาจีบ หญิงสาวมองเห็นฐานะร่ำรวยที่จะเอื้อความสุขให้เธอได้ จึงคบหาดูใจกับเขาโดยไม่รู้รายละเอียดอื่นๆเลยแม้แต่น้อย และคุณหญิงเพ็ญแขเองก็เห็นด้วยกับความคิดของบุตรสาว จดหมายจากคุณหญิงแก้ว ศิวเวช ภรรยาของเจ้าคุณนิติศาสตร์ ธำรงผู้ล่วงลับ มีมาถึงเจ้าคุณบำรุงทวงสัญญาที่สามีของเธอกับเจ้าคุณเคยตกลงกันไว้ว่านั่นก็คือการหมั้นหมายระหว่างบุตรชายของคุณหญิงแก้วกับลูกสาวคนโตของท่าน คุณหญิงเพ็ญแขตั้งแง่ในเรื่องนี้ เพราะเธอรู้มาตั้งแต่เจ้าคุณนิติศาสตร์ธำรงเสียชีวิตไป ชะตาคุณหญิงแก้วก็ตกอับยากจน ต้องย้ายไปทำมาหากินอยู่ทางเมืองสงขลาปักษ์ใต้มานานหลายปี เธอคิดว่าลูกชายคุณหญิงแก้วคงจะยากจนไม่ต่างกันเมื่อเทียบกับนายพินิจที่ร่ำรวย แผนการเปลี่ยนตัวคู่หมั้นเพื่อไม่ให้เสียสัจจะจึงเริ่มต้นขึ้น คุณหญิงทวงบุญคุณกับริน ให้รับสมอ้างเป็นบารีบำรุงประชากิจ และให้สวมรอยไปแต่งงานกับปลัดศรัณย์ ศิวเวช ลูกชายคนเดียวของคุณหญิงแก้ว ตามคำสัญญา ลิน จำต้องตกลงในขณะที่บารี ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นบานีแทนเพื่อไม่ให้คนอื่นเกิดความสงสัย บารีหรือรินเดินทาง ไปสงขลาและแต่งงานกับปรัสลัน ชายหนุ่มรูปร่างงามเกินกว่าที่เธอจะคาดคิด แต่น่าแปลกที่เขากลับดูเหมือนจะยินยอมรับเงื่อนไขการแต่งงานคลุมถุงชนครั้งนี้ โดยไม่โต้แย้งใดๆทั้งสิ้น ซ้ำร้ายเมื่อได้อยู่ด้วยกันท่าทางของปรัสลัน กลับดูเหมือนร่วงรู้เท่าทันเธอและคุณหญิงเพ็ญแขทุกอย่าง ลินเก็บความลับเรื่องนี้ไว้ด้วยความไม่สบายใจเลยสักนิดเดียว หากเพื่อตอบแทนพระคุณผู้อุปการะ หญิงสาวจึงก้มหน้า รับสมอ้างนั้น และเป็นลูกสะใภ้คุณหญิงแก้ว คอยช่วยงานบ้านและทุกอย่างจนทำให้คุณหญิงแก้วเองก็พอใจสะใภ้คนนี้เป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่ลินคิดไม่ถึงก็คือคนรักเก่าของศรัณย์ ที่ชื่อดวงสวาท นั่นต่างหากหญิงสาวก๋ากั่นผู้นั้น พาตัวเองเข้ามาพัวพันกับศรัณย์สามีของเธออย่างไม่สนใจว่าเธอคือภรรยาถูกต้องตามกฎหมายของเขาเลยด้วยซ้ำ ดวงสวาทอ้างว่าหล่อนเคยรักกับศรัณย์มาก่อน และไม่แคร์ถ้าหากเขาจะมีภรรยาที่ถูกบังคับให้แต่งงานกัน อย่างเธอด้วย ดูเหมือนปลัดศรัณย์เองก็ไม่สนใจความรู้สึกเจ็บปวดของลินเลย แม้แต่น้อย เขายิ่งพยายามเอาอกเอาใจดวงสวาท ต่อหน้าเธอเหมือนจะเย้ยหยันว่าเธอเองก็หลอกปลอมตัวมาเช่นกัน ครอบครัวของบานีและบุรณี มีญาติคนสนิทอีกคนหนึ่งคืออรุณฤกษ์ ชายหนุ่มผู้นี้มีสหายร่วมก๊วนหลายคน รวมถึงชลัด รพีพันธ์ พ่อเลี้ยงหนุ่มจากเมืองเหนือที่เริ่มลงมาเที่ยวพระนคร ชลัดเป็นบุตรชายของ พระ พิชาญ ซึ่งในอดีต คุณพระมีภรรยาน้อยอีกท่านหนึ่งและเกิดความเข้าใจผิดจนหอบลูกหนีมา โดยไม่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน ผ่านไปเกือบ 20 ปี เมื่อจู่ๆท่านก็ได้รับจดหมายจากอดีตภรรยา แจ้งมาแต่ทว่า บุตรีที่เธอพาหนีมานั้น ได้นำไปมอบไว้ให้ผู้มีอุปการะท่านหนึ่งเลี้ยงดู และบอก เพียงแต่ว่าเด็กหญิงคนนั้นมีชื่อว่ารินระพี ชลัดพยายามตามหารินระพี แต่ก็ไม่มีโอกาสพบสักครั้ง เขาเองได้รู้จักกับบุรณีจนเกิดความชอบพอกัน จึงไถ่ถามเรื่องนี้ บุรณีนำไปบอกกับคุณหญิงเพ็ญแข ด้วยความดีใจที่รินจะได้พบกับพ่อที่แท้จริงของเธอเสียที แต่คุณหญิงเพ็ญแขมีความโลภมากกว่านั้น เธอกลัวว่ารินจะมาแย่งสมบัติของชรัต บุตรชายคนโตไป เพราะเห็นว่าชรัตกำลังติดพันกับบุรณี ซึ่งอาจจะเป็นภรรยาร่วมกองมรดกกับเขาในอนาคต จึงพยายามบ่ายเบี่ยงไม่เปิดเผยความจริงให้ชลัดได้รับรู้ บานี พี่สาวบุรณีที่เปลี่ยนชื่อ ได้แต่งงานกับนายพนิษสมใจคุณหญิง และย้ายลงไปอยู่ที่ปักษ์ใต้ ที่นั่นเองเธอจึงล่วงรู้ว่านายพินิจร่ำรวยขึ้นมาจาก อาชีพค้าของเถื่อนข้ามแดน ซึ่งผิดกฎหมายและถูกปลัดศรัณย์และตำรวจกำลังตามตัวจับอยู่ ชีวิตที่วาดหวังว่าจะสวยหรู แท้จริงมันไม่ใช่เสียแล้ว บานีผิดหวัง จงต้องกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้ง ส่วนพนิษก็หนีตำรวจไปกบดานอยู่ที่อื่น เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ดวงสวาทพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อชิงปลัดศรัณย์ กลับมาเป็นของเธอ ช่วงที่ปลัดหนุ่มเดินทางมากรุงเทพ เธอสืบรู้ความจริงว่ารินไม่ใช่บารี แต่เป็นเพียงเด็กรับใช้ในบ้านปลอมตัวมา จึงเอาเรื่องนี้มาขู่หญิงสาว รวมถึงหลอกว่าเธอกับศรัณย์รักกันมาก แต่เขามีความจำเป็นขัดมารดาไม่ได้ จึงต้องแต่งงานกับเธอ และขอร้องให้รินเป็นฝ่ายถอยไป เพื่อที่เธอจะได้แต่งงานกับศรัณย์ รินเสียใจ และเพิ่งรู้ว่าเธอเองก็หลงรักศรัณย์ แต่ไม่ต้องการให้เขาผิดหวังในตัวเธอที่หลอกลวงเขา หญิงสาวจึงตัดสินใจหนีกลับพระนคร รถเร่งฝีจักรเร็วขึ้น ลากขบวนยาวผ่านสถานีสงขลา ไปสู่จุดหมายปลายทางคือกรุงเทพ รินทรุด กายลงนั่งพิงพัก อย่างระเหี่ยใจ ใจวาบหวิว ราวจะหลุดลอย หลับตาลงเพื่อกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลพล่านลงมา แต่มันก็ไม่ได้ ไหลซึมเปียกขนตางอน ระยับชุ่ม ลาก่อนสงขลา ลาก่อนชีวิตที่ผ่านมา ละครที่หล่อนได้แสดง เป็นตัวมารยาสำคัญ ได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่นี้ไปหล่อนจะตื่นขึ้นมาพบความจริง ความจริงของชีวิต ที่ไม่มีอะไรเลย ตัวคนเดียวไร้ญาติ ไร้บ้าน ชีวิตจะระเหเร่ร่อนไป นกขมิ้นเหลืองอ่อน ค่ำแล้วจะนอนไหนเลย ในขณะที่ปลัดศรัณย์เองนั่นเล่า ระหว่างที่เขาเดินทางกลับมาสงขลา เขาก็ได้คำตอบจากหัวใจตัวเองแล้วเช่นกัน รถไฟเปิดหวูดยาว ฝีจักรชะลอลง แสดงว่ากำลังจะถึงสถานีในอีกสองสามนาทีต่อมา เขาปิดหนังสือพิมพ์รายวัน ซึ่งกางไว้โดยมิได้อ่านลง ความคิดที่กำลังลอยล่องไป ถูกเรียกกลับคืนมา อีกสองสามนาที เขาก็จะได้กลับไปถึงบ้าน บ้านที่มีแต่ความสงบสุขและชีวิต ตลอดเวลาที่เขาอยู่กรุงเทพ เขาคิดถึงบ้าน และคิดถึงทวีขึ้นทุกวัน ครั้นแรกเขาหลอกตัวเองว่าคิดถึงบ้าน เป็นห่วงมารดาผู้ชรา แต่นานวันเข้าเขาก็มิอาจปิดกั้นความจริงได้ว่า เขาคิดถึงผู้หญิงสาวร่างบาง ผู้มีอาการเคลื่อนไหวแช่มช้อย หน้าของหล่อนสวย ภาพของหล่อน ทุกอิริยาบถ พิมพ์อยู่ในใจของเขาโดยไม่รู้ตัว กระทั่งเมื่อเขานึกถึงหล่อนครั้งใด เขาย่อมแลเห็นได้กระจ่างชัด เหมือนผู้หญิงคนนั้นมาปรากฏตัวต่อหน้า เมื่อมาห่างไกลนานวันเช่นนี้ เขา จึงเข้าใจความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อหญิงผู้นั้น ว่าเขาต้องการหล่อนยิ่งนัก เพียงห่างตาเขาไปชั่วเวลาสัปดาห์เดียว เขายังระลึกถึงอย่างกระวนกระวายใจเพียงนี้แล้ว ถ้ามีเหตุบังเอิญให้เขาสูญเสียหล่อนตลอดไป เขาจะมีชีวิตอยู่ด้วยความสุขได้อย่างไร บุรณีเป็นคนซื่อสัตย์และทนเห็นรินถูกเอาเปรียบไม่ได้ หญิงสาวตัดสินใจบอกความจริงกับชรัตในช่วงที่ได้รับจดหมายจากรินว่าจะเดินทางกลับมากรุงเทพพอดี ชรัตและบุรณีไปรอรับเธอที่สถานีรถไฟ และเมื่อนั้นความจริงทุกอย่างก็เปิดเผย รินไม่ใช่เด็กกำพร้าอีกต่อไป แต่เป็นธิดาคนเดียวของมหาเศรษฐีแห่งเมืองเหนือ คุณพระพิจารณ์ ส่วนศรัณย์เมื่อกลับมาถึงก็พบว่ารินจากไปแล้ว และดวงสวัสดิ์ก็เข้ามาหาเพื่อขอคืนดี แต่ศรัณย์ก็ไม่สนใจ เขาบอกเธอว่าเขาเคยหลงเธอ แต่ไม่เคยรัก ผู้หญิงคนเดียวที่เขารักและหวังจะร่วมชีวิตด้วยก็คือริน เขารู้ความจริงเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อบุรณีและบารีพี่สองพี่น้องไปเที่ยวปีนังที่นั่นศรัณย์ได้รู้จักกับบารีตัวจริงเป็นอย่างไร ดังนั้นเมื่อรินปลอมตัวมาเป็นภรรยา เขาจึงต้องการทดสอบนิสัยหญิงสาว จนเกิดความประทับใจและหลงรักในที่สุด บัดนี้หญิงสาวในดวงใจ ผู้เป็นดั่งปดิวรัดา หรือภรรยาสุดที่รักของสามี เช่นเขาก็คือรินระพี แต่เพียงคนเดียวเท่านั้น ศรัณย์เดินทางกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้ง คราวนี้เพื่อตามหาหญิงสาวในดวงใจของเขาให้กลับคืนมา และเขาจะไม่มีวันพรากจากเธอไปตลอดกาล